นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 คืนวันที่แปดเดือนสิบเอ็ด แสงจันทร์แห่งพระศรีวลีเถระเจ้า คืนแห่งโชคลาภ บุญบารมี และการเปิดเส้นทางชีวิตใหม่ ค่ำคืนนี้ ฟ้าสว่างด้วยแสงจันทร์เพ็ญกลมดั่งแก้วธรรม เป็นคืนที่จักรวาลแห่งบุญ เปิดประตูให้ผู้มีศรัทธา และเป็นคืนที่พลังแห่งพระศรีวลีเถระเจ้า พระอรหันต์ผู้เลิศด้วยลาภผล โภคทรัพย์ และความเจริญรุ่งเรือง จะโปรยพรแห่งโชคและบุญ ลงสู่ผู้ตั้งจิตบูชาอย่างบริสุทธิ์ใจ
พระศรีวลีเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เอตทัคคะในทางผู้มีลาภมาก ท่านบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนาน เคยตั้งจิตปรารถนาเป็นผู้มีลาภสักการะมาก เพื่อจะได้ช่วยเหลือสรรพชีวิตทั้งหลาย ท่านเป็นผู้ไม่ขาดแคลนสิ่งใดในโลก ไม่ว่าจะไปที่ใด อาหาร ข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม และที่พักอาศัย ย่อมเกิดขึ้นโดยอัศจรรย์ทุกหนแห่ง ผู้ใดมีศรัทธาในองค์ท่าน ย่อมไม่อด ไม่จน ไม่ติดขัด เพราะพระศรีวลีเป็นประตูแห่งโชคลาภที่เปิดให้ผู้มีใจศรัทธาได้รับบุญและความอุดมสมบูรณ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิวลีจะมหาเถโร เทวตานะราปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิสุ ลาภังเมภวตุ นิทนัง สิวลีเถโร วิขุวโร ลาภสัมปันโน ภวตุเม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอบูชาพระศรีวลีมหาเถระ ผู้เป็นที่เคารพบูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าได้ลาภสักการะ โภคทรัพย์ และความเจริญรุ่งเรืองดุจพระเถระนั้นเทอญ
ข้าขอน้อมกราบพระศรีวลีเถระ